สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมมี ยี่สิบ เรื่องน่ารู้ที่หลายๆคนน่าจะยังไม่รู้มาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ละเรื่องเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เรื่องง่ายๆที่หลายๆคนอาจจะแค่ไม่ทันสังเกตนะครับ ไปจนถึงเรื่องที่รู้กันแค่วงในเท่านั้นนะทุกคน ซึ่งน้อยคนมากจริงๆนะครับที่จะรู้เนาะ ผมก็เพิ่งรู้มาเหมือนกัน ก็ไปฟังมาจากคนอื่นมาอีกทีนึงเนาะ ก็รวบรวมข้อมูลพวกนี้เนี่ยมาให้นะครับ ทุกคนที่ได้แวะมาดูคลิปนี้เนี่ยก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันในคลิปนี้นี่แหละนะครับผม จะทำงานอยู่หรือเปิดมาเล่นต่อก็สนุกได้ทุกโหมดใน AFK Journey เกมที่ผู้เล่นทั่วโลกต่างตั้งตารอ เติมเกมผ่านไลน์กับ Richman Shop ได้ Dragon Crystal ถูกคุ้มกว่าเติมเอง แอดเลย แอด Richman Shop อย่าลืมใส่แอดและพิมพ์ตัวเล็กทั้งหมดด้วยนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองสำหรับเล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำ แอล ดี Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ Emulator ที่เร็วที่สุดในการเล่นเกม Android บน พี ซี ตอนนี้มีเกมเปิดบริการให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หากใครสนใจผมมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิป หรือจะเข้าไปโหลดได้ที่ แอล ดี เพลเยอร์ ดอท เน็ต ได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป เก้า เรื่องอย่าหาทำเนี่ย ผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูก่อนเนาะ เพราะว่าก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนยังไม่รู้เหมือนกันเนาะ และก็จำเป็นต้องรู้เช่นกันนะครับ ที่แรกมันก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ข้อนั่นแหละ ก็กะว่าจะเอามาพูดอีกทีนึงในคลิปนี้เนาะ เผื่อว่าบางคนไม่เคยดูคลิปนั้นก่อนเลยนะครับทุกคน แต่พอคิดไปคิดมาแล้ว ในเมื่อคลิปนั้นผมอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียด ถ้าจะเอามาพูดใหม่ในคลิปนี้เนี่ยมันก็อาจจะยาวมากจนเกินไป ก็เลยคิดว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยแวะไปดูคลิปนั้นด้วยนะครับผมข้อมูลก็จะได้ครบถ้วนมากขึ้นเนาะ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเนาะก็คือแฟชั่นหูกระต่ายนะครับ ซึ่งแฟชั่นอันนี้เนี่ยจะไม่สามารถหาได้จากในเกมนะทุกคน เพื่อนๆจะหาได้จากการเติมเงินในเว็บไซต์เท่านั้นเนาะ ถ้าเพื่อนๆเล่นใน พี ซี นะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะกดเริ่มเกมเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมสำหรับการเติมเงินเพื่อรับหูกระต่ายฟรีอันนี้อยู่นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปได้เลย จากนั้นเว็บเติมเงินของค่าย Farlight เนี่ยก็จะเด้งเข้ามาเนาะ เพื่อนๆก็เติมแพ็คไหนก็ได้นะครับ ขอแค่เติมครั้งแรกเนาะจะเป็น สามสิบห้า บาทก็ได้ แล้วเดี๋ยวจะมีหูกระต่ายอันนี้เข้าไปให้รับในซองจดหมายในเกมนะครับผม ต่อไปข้อที่ สอง ก็จะเกี่ยวกับ Farlight Pass นะครับ เรื่องนี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเขาไม่มีบอกนะ ในเพจ Official ก็ไม่ได้บอกเช่นกันนะครับสำหรับใครที่เติมเกมนี้เยอะๆนะครับผมเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้ของรางวัลฟรีด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆเข้าไปใน Google เนาะแล้วก็ค้นหาคำว่า Farlight Pass จากนั้นให้เพื่อนๆเข้าไปในเว็บไซต์แรกนะครับ Farlight Game Account Login Center พอเข้ามาหน้าเว็บนี้แล้วผมแนะนำให้เพื่อนๆล็อกอินและก็สมัครให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เพราะว่าการเชื่อมต่อบัญชีครั้งแรกเนี่ยเพื่อนๆจะได้ตั๋วฟรีด้วยนะ พอเข้ามาเสร็จแล้วให้เพื่อนๆเลือกที่คำว่า Bundle นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเกมเป็น AFK Journey จากนั้นใน Bundle จำกัดเวลาเนี่ยให้เพื่อนๆกรอกวันเกิดของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งขอแค่เพื่อนๆเข้ามากรอกนะครับผมเพื่อนๆจะได้ตั๋วสุ่มกาชาสีขาวไปเลยฟรีๆห้าใบนะครับ แล้วทีนี้สิทธิพิเศษสำหรับคนที่เติมเงินหรือว่าสนับสนุนเกมนี้นะทุกคน ถ้าเพื่อนๆเติมไปเยอะๆเนาะแล้วก็มีระดับที่ถึงตามที่กำหนดนะครับก็จะได้หีบรางวัลพวกนี้ฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งในแต่ละหีบเนี่ยก็จะมีพวกตั๋วกาชาตู้มหากาพย์นะครับ มีตั๋วกาชาแสงมืดให้ด้วยนะ แล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วทีนี้นอกจากแพ็กฟรีพวกนี้แล้วนะครับผมเขาก็ยังมี คะแนนให้ด้วยนะครับทุกครั้งที่เพื่อนๆเติมเงินเนี่ยเราก็จะได้คะแนนสะสมมานะครับซึ่งคะแนนสะสมตรงนี้ให้เพื่อนๆเปลี่ยนไปที่เกม AFK Journey เหมือนเดิมนะครับผมเราก็จะสามารถนำคะแนนตรงนี้มาแลกของรางวัลได้ตามนี้เลยนะครับรวมถึงสินค้ากายภาพอย่าง AirPods นะครับก็จะเข้ามาให้เราแลกในเร็วๆนี้นะอันนี้ก็จะเป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนที่สนับสนุนเกมเนาะใครที่ยังไม่ได้เข้ามารับของฟรีนะครับไม่ได้เอาแต้มมาแลกเนี่ยก็อย่าลืมแวะเข้ามาเช็คดูด้วยนะจะได้ไม่เสียสิทธิประโยชน์ในส่วนนี้ไปนะครับต่อไปมาต่อกันที่เรื่องที่สามนะครับก็คือในเรื่องของฉายาสวยๆแบบนี้เนาะหลายๆคนที่เพิ่งมาเล่นอาจจะไม่ทราบนะครับเพื่อนๆสามารถมาทำให้สวยขึ้นได้โดยเข้ามาที่โปรไฟล์ของตัวเองเนาะแล้วก็คลิกที่ชื่อมุมซ้ายบนได้เลยนะจากนั้นเข้ามาที่คำว่าฉายาแล้วทีนี้ตรงคำว่าสละสลวยตรงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเปิดไว้นะครับฉายาของเพื่อนๆก็จะไม่มีกรอบเนาะก็จะมีแค่ชื่ออย่างเดียวเท่านั้นแต่ถ้าเพื่อนๆปิดไว้นะครับก็จะมีกรอบสวยๆเท่ๆแบบนี้โชว์ให้เห็นเลยนะครับต่อไปข้อที่สี่สำหรับการเปลี่ยนตัวละครให้ออกมาเดินตามหลังของเราแบบนี้นะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะโดยการกดเข้ามาที่โถงกล้องกลางวานจากนั้นเข้ามาที่ไอคอนรูปหมวกมุมขวาบนและก็เลือกตัวละครที่เพื่อนๆชอบให้มาเดินตามหลังได้เลยนะครับก็จะเลือกได้แค่สี่ตัวละครเนาะแต่ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องเอาติ๊กออกด้วยนะครับผมถ้าเพื่อนๆติ๊กเป็นเปิดทีม quest นะครับตัวละครที่จะมาเดินตามหลังเราเนี่ยก็จะเป็นตัวละครตาม quest เนื้อเรื่องนะครับทุกคนแต่ถ้าเราไม่ชอบนะครับเราก็แค่เอาติ๊กออกนะแล้วทีนี้สี่ตัวละครที่เราเลือกไว้เนี่ยก็จะมาเดินตามหลังเราแทนนั่นเองต่อไปเรื่องที่ห้าก็จะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับผมสำหรับใครที่อยากหาตั๋วขาวไปสุ่มตู้กาชาแบบฟรีๆนะครับผมสามารถเอาของขวัญพวกนี้เนี่ยมาให้ตัวละครได้นะครับเมื่อเพื่อนๆอัพขึ้นไปถึง หนึ่งพันสามร้อย แต้มนะครับผมจะได้ตั๋วกาชาฟรีตัวละครละหนึ่งใบนะครับซึ่งการเพิ่มค่าความสัมพันธ์ให้ถึง หนึ่งพันสามร้อย แต้มเนี่ยมันก็ใช้ของไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับผมด้วยของที่เขาแจกมาให้เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำ หนึ่งพันสามร้อย แต้มได้หลายตัวละครมากๆเลยนะซึ่งมันน่าจะทำให้เพื่อนๆสามารถเอาไปสุ่มกาชาต่อได้ สิบถึงยี่สิบ โลเลยนะครับผมต่อไปเรื่องที่หกก็จะเป็นเครื่องประดับหัวของน้องลิลลี่เมย์นะครับซึ่งณปัจจุบันนี้จะมีแค่ลิลลี่เมย์คนเดียวเท่านั้นนะครับที่ถ้าเกิดว่าเราทำเงื่อนไขครบนะครับและเราจะได้แฟชั่นประดับหัวตรงนี้มาใช้กันแบบฟรีๆเนาะแต่ว่าเงื่อนไขก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับก็คือเราจะต้องยกระดับลิลลี่เมย์ให้เป็นระดับเลอเลิศบวกก่อนนะครับแล้วก็อีกเงื่อนไขก็คือเราจะต้องเพิ่มค่าความสัมพันธ์ของลิลลี่เมย์ให้ถึง แปดพัน แต้มนะถ้าทำครบทั้งสองเงื่อนไขนะครับเราก็จะได้เบบี้ลิลลี่เมย์มาเกาะหัวน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับข้อที่เจ็ดก็จะเกี่ยวกับตู้ rate up นะครับเกมนี้เนี่ยยังไม่เคยมีตัวละคร limited นะครับทุกครั้งที่มีตู้ rate up มาแบบนี้ถ้าตู้หมดเวลาให้เราสุ่มไปแล้วตัวละครหน้าตู้ตรงนี้เนี่ยเขาจะเข้ามาให้เราสุ่มในตู้มหากาพย์นะครับซึ่งเพื่อนๆก็ยังสามารถมาเลือกตัวละครเหล่านั้นในการสุ่มเพิ่มเติมทีหลังได้นะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการออกเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปนะเพราะว่าเราก็ต้องไปแข่งขันกับฮีโร่ในช่องอื่นๆนั่นเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆสุ่มในตู้ rate เลยเนี่ยมันก็จะการันตีว่าจะออกตัวนี้แน่นอนซึ่งเวลาจะปั้นเนี่ยมันก็จะปั้นได้ง่ายมากกว่าเนาะแต่ถ้าใครไม่ได้รีบนะครับหรือไม่ได้ชอบตัวละครนี้เป็นการส่วนตัวเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องรีบสุ่มก็ได้เนาะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเดี๋ยวเราก็จะสามารถสุ่มได้ในตู้มหากาพย์อยู่ดีนะครับต่อไปข้อที่แปดสำหรับใครที่อยากจะสุ่มลิลลี่เมย์แล้วสุ่มไม่ได้เนาะอันนี้หลายๆคนที่แบบเพิ่งมาเล่นก็น่าจะเจอปัญหากันเยอะมากๆนะก็คือโอกาสคงเหลือในการสุ่มเนี่ยมันเหลือศูนย์นะครับไม่สามารถสุ่มต่อได้เนาะถามว่าเราจะเพิ่มโอกาสในการสุ่มตรงนี้ได้ยังไง ก็จะสามารถเพิ่มได้โดยการไปอัปเกรดตัวละครอื่นให้ถึงระดับนั้นๆก่อนนะครับอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆอยากจะดันลิลลี่เมย์ให้เป็นระดับเลอเลิศบวกให้ได้เนี่ยอย่างน้อยๆเพื่อนๆต้องไปปั้นตัวละครอื่นใน ไอ ดี ให้ขึ้นไปเป็นระดับเลอเลิศให้ได้ก่อนนะจะเป็นตัวไหนก็ได้ขอแค่ไม่ใช่ลิลลี่เมย์นะครับโอกาสตรงนี้มันก็จะเพิ่มมากขึ้นเนาะก็ตามระดับสูงสุดตรงนี้เลยต่อไปข้อที่ เก้า ในกิจกรรมงานกาลานิรันดร์นะครับมันจะมี quest สุดท้ายนะที่จะปลดล็อกในอีก หก วันนะครับที่เราจะต้องสุ่มกาชา เจ็ดสิบ ครั้งในระหว่างอีเวนต์นะทุกคนซึ่งกิจกรรมนี้ผมไม่ชัวร์เท่าไหร่นะว่า เจ็ดสิบ ครั้งตัวเนี้ยมันรวมตั้งแต่ที่เราสุ่มมาแรกๆเลยหรือเปล่าหรือว่าจะนับใหม่หลังจากที่กิจกรรมเพิ่งปลดล็อกนะครับดังนั้นผมก็เลยเอามาเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับเผื่อว่ามันต้องสุ่มใหม่จริงๆเนี่ยเราก็จะได้ดองตั๋วดองอะไรเก็บไว้รอกิจกรรมนี้นะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะรวมทั้งหมดแล้วมั้งพอกิจกรรมนี้ปลดล็อกไปแล้วหลายๆคนก็คงจะสุ่มเกินแล้วแล้วก็น่าจะรับของรางวัลได้เลยเนาะเกมมันไม่น่าจะทำให้ยุ่งยากขนาดนั้นหรอกนะครับแต่เราเผื่อไว้ก่อนก็ดีกว่าไม่เตรียมตัวอะไรเลยนะครับทุกคนต่อไปข้อที่ สิบ ในเมืองศิลาศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะมีศูนย์การค้าอยู่นะครับทุกคนซึ่งศูนย์การค้าตรงนี้เนี่ยก็จะมีของรางวัลให้เราแลกเยอะแยะมากมายเลยนะซึ่งของรางวัลที่แนะนำให้เพื่อนๆแลกก่อนเนี่ยก็จะเป็นสมุดอัพเลเวลนะครับทุกคนจากนั้นค่อยแลกเป็นศิลาวิญญาณเนาะที่เก็บครบ หกสิบ ชิ้นแล้วเราจะสามารถสุ่มตัวละครระดับ A ได้นะครับต่อไปข้อที่ สิบเอ็ด ผมแนะนำให้เพื่อนๆทำ quest guild ให้ครบนะครับถึงแม้ว่าขีดจำกัดประจำสัปดาห์จะครบแล้วก็ตามนะเพราะทุกครั้งที่เราทำ quest guild เสร็จเนี่ยเราจะได้แต้มความขยันมานะทุกคนถามว่าแต้มความขยันเอาไปทำไมนะครับถ้าเพื่อนๆมีกิลอยู่นะแต้มความขยันตรงนี้นะครับมันจะเป็นตัววัดเลยนะครับว่าเพื่อนๆจะได้หีบกิลเยอะมากน้อยแค่ไหนนะซึ่งหีบกิลพวกนี้เนี่ยบอกเลยว่าของรางวัลดีมากๆนะครับมันจะทำให้ ไอ ดี ของเพื่อนๆเติบโตได้เร็วเนาะใครที่มีกิลเนี่ยก็จะค่อนข้างได้เปรียบในส่วนนี้นี่แหละนะซึ่งมันจะตัดรอบใหม่ในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับหรือก็คือรีในทุกๆวันจันทร์นั่นแหละถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ของรางวัลเยอะนะครับอยากให้ ไอ ดี ของตัวเองเติบโตเนี่ยก็ไปอยู่ในกิลที่คนเขาขยันขยันหน่อยนะแล้วก็ไปทำ quest guild ให้ครบทุก quest เลยนะครับแล้วเพื่อนๆจะได้แต้มความขยันมาพอได้แต้มความขยันเยอะๆเพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้หีบกิลเนี่ยเยอะกว่าคนที่แต้มขยันน้อยๆนั่นเองนะครับผมและถ้าแต้มความขยันของเพื่อนๆไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยก็จะไม่มีโอกาสได้หีบในส่วนนี้ด้วยนะและมันจะมีอยู่ quest หนึ่งนะที่เพื่อนๆไม่ต้องทำก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้เติมเงินเนาะเพราะว่า quest รับแต้มมิทิลเนี่ยคือจะได้จากการเติมเงินเท่านั้นนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นสายฟรีก็มองข้าม quest นี้ไปได้เลยนะครับต่อไปข้อที่ สิบสอง ข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมเคยพูดไปแล้วก่อนหน้านี้นะแต่ว่าขอพูดอีกรอบนึงละกันนะครับก็คือเราสามารถ add เพื่อนข้ามเซิร์ฟได้นะครับแม้กระทั่งคนที่เล่นในเซิร์ฟ S หรือว่าเซิร์ฟ Global เนาะเราก็สามารถ add ได้เช่นกันนะครับถามว่าประโยชน์ในการ add เพื่อนข้ามเซิร์ฟตรงนี้มันดียังไงนะครับมันดีก็ตรงที่ว่าเราสามารถ add เพื่อนที่มีพลังรวมเยอะๆนะครับอย่างเช่น สามสิบเจ็ด ล้าน สามสิบหก ล้านอะไรแบบนี้นะครับผมเพื่อให้เขาส่งตัวละครมาให้เรายืมได้นะเวลาที่เพื่อนๆดันด่าน AFK แล้วไม่ผ่านสักทีนะครับผมเราจะสามารถยืมตัวละครจากผู้เล่นคนอื่นได้วันละหนึ่งครั้งใช่ไหมทุกคนซึ่งถ้าเรามีเพื่อนที่เขาอยู่ในเซิร์ฟ global แล้วก็พลังเยอะๆแบบนี้เนี่ยเวลาที่ เขาส่งตัวละครมาให้เรายืมเนาะเราก็จะผ่านได้ง่ายมากขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีเขาอาจจะส่งเป็นตัวละครเลเวลแปดร้อยเลเวลเก้าร้อยมาให้เราเล่นก็ได้นะต่อไปข้อที่ สิบสาม ก็คือค่าความชำนาญและก็วิธีการดูค่า status นะครับเพื่อนๆเข้ามาในหน้าตัวละครเนาะแล้วก็คลิกเข้าไปที่ข้อมูลได้แล้วก็จะมีเครื่องหมายตกใจตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดเข้าไปดูมันก็จะมี status พื้นฐานของฮีโร่ขึ้นมาให้เราดูเนาะแล้วทีนี้มันจะมีอยู่ค่าหนึ่งนะครับผมที่เราจำเป็นต้องรู้เนาะก็คือค่าความชำนาญนะครับทุกคนค่าความชำนาญของแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับอยู่ที่ว่าเราปั้นมาเยอะมากน้อยแค่ไหนนะซึ่งค่านี้มันมีความสำคัญยังไงนะครับมันมีความสำคัญก็ตรงที่ว่าถ้าค่าความชำนาญของเราน้อยกว่ามอนมากๆนะครับตัวละครของเราก็อาจจะเลือดน้อยลงหรือว่าโจมตีใส่มอนตัวนั้นเบาลงนะครับเราก็เลยผ่านไม่ได้สักทีแต่ถ้าเกิดว่าค่าความชำนาญของเราเนี่ยมันใกล้เคียงนะครับหรือว่ามันเยอะกว่า monster ตัวนั้นมากๆเนี่ยเราก็จะสามารถผ่านด่านพวกนั้นเนี่ยได้ง่ายมากกว่านั่นเองนะครับตรงนี้แหละก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมบางด่านเพื่อนๆเล่นไม่ผ่านสักทีแต่ว่าพอเรา AFK เนาะมาเล่นใหม่ในวันถัดไปอัพตัวละครขึ้นไปเนี่ยทำไมถึงผ่านได้ง่ายประมาณนั้นนะครับทุกคนและก็ในแต่ละค่า status เนี่ยสามารถกดคลิกเข้าไปอ่านได้เลยนะว่ามันหมายความว่ายังไงนะครับข้อที่ สิบสี่ ก็จะเป็นเรื่องของอนาคตแล้วนะครับอันนี้ผมอยากเอามาให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ดูกันไว้ล่วงหน้าเนาะจะได้เตรียมตัวกันถูกนะครับหลังจากที่เราอัพเลเวลของตัวละครทุกตัวเกินเลเวลสองร้อยสี่สิบแล้วนะครับเราจะไม่สามารถใช้เงินใช้หนังสือ อี เอ็กซ์ พี และก็ผงสีม่วงเนี่ยมาอัพเลเวลตัวละครได้แล้วนะทุกคนมันจะสูงสุดอยู่ที่เลเวลสองร้อยสี่สิบเนาะซึ่งถัดจากเลเวลสองร้อยสี่สิบเป็นต้นไปเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเลเวลของในแต่ละซีซั่นแล้วนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวเอาไว้อธิบายทีหลังเนาะแต่เอาเป็นว่าหลังจากเลเวลสองร้อยสี่สิบขึ้นไปเนี่ยมันจะปลดล็อกระบบใหม่ที่เรียกว่าการประสานสั่นพ้องนะครับซึ่งการประสานสั่นพ้องตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราจะอัพเลเวลนะเขาก็จะใช้ผงสีม่วงอันนี้เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแต่ว่าผงเนี่ยมันก็จะมีเลเวลที่อัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆนะตอนนี้มันเป็นขวดแบบนี้นะครับซึ่งพอเรากดอัพเลเวลไปแล้วนะครับผมทุกตัวละครเลยมันก็จะเลื่อนขั้นให้ทันทีนะเราไม่ต้องไปนั่งอัพทีละตัวละครแล้วนั่นเองเพียงแต่ว่าการที่เราจะหาผงสีม่วงตัวนี้มาอัพได้ในแต่ละเลเวลเนี่ยคือมันหายากมากๆนะทุกคนแต่ยังดีหน่อยนะครับที่เราสามารถเอาหนังสือ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมาแปลงเป็นผงสีม่วงได้เนาะแต่ว่ามันก็ใช้จำนวนที่แบบเยอะมากเหมือนกันนะอย่างเช่นสมุด อี เอ็กซ์ พี ของผมตอนนี้ยี่สิบล้านนะทุกคนเอามาแปลงเป็นผงม่วงได้แค่ หกพัน ขวดเท่านั้นเองนะก็อัพเลเวลได้แค่ หนึ่งถึงสอง เลเวลแค่นั้นเองนะครับเนี่ยแค่นี้นะครับหมดแล้วนิดเดียวเองนะครับผมนี่แหละคือสิ่งที่เราจะเจอในอนาคตเนาะซึ่งกว่าจะอัพได้แต่ละเลเวลนี่คือแบบว่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะครับผมแล้วทีนี้ข้อที่ สิบห้าเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการยกระดับตัวละครนะครับตามปกติที่เรารู้กันเนาะก็คือเราจะเข้าใจว่าระดับตัวละครมันจะสูงสุดอยู่ที่ระดับเลอเลิศบวกนะครับพอเราอัพเป็นเลอเลิศบวกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะไม่สามารถยกระดับตัวละครต่อไปได้แล้วนะแต่นะครับมันยังมีระดับที่ advance ไปมากกว่านั้นเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่ในระดับที่จะสามารถอัพได้ในเร็วๆนี้นะครับทุกคนให้มันเป็นเรื่องของสุลต่านไปเนาะซึ่งระดับที่ว่านั้นก็คือพารากอนนะครับในภาษาไทยเนี่ยไม่มั่นใจว่าเขาจะใช้คำไหนเหมือนกันนะแต่ก็บอกเขาเรียกว่าพารากอนนะครับทุกคนถามว่าพารากอนเนี่ยจะปลดล็อกให้เราอัพได้เมื่อไหร่นะครับจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเรามีตัวละครระดับเลอเลิศบวก ยี่ ยี่สิบห้า ตัวขึ้นไปนะต้อง ยี่สิบห้า บวกขึ้นไปเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถปลดล็อกพารากอนได้เนาะแล้วทีนี้ถามว่าพารากอนเนี่ยมันมีกี่ขั้นนะครับและแต่ละขั้นใช้เศษตัวละครซ้ำในการอัพเยอะขนาดไหนเราก็มาดูในเว็บไพเวนได้เลยนะครับสำหรับตัวละครระดับ A เนี่ยต้องใช้ถึง สี่สิบห้า เศษเลยนะถึงจะอัพขึ้นเป็นพารากอนหนึ่งได้นะครับทุกคนและถ้าเป็นตัวละครระดับ S เนี่ยต้องใช้เศษซ้ำถึง หก เศษเลยนะครับผมและก็ถ้าเป็นตัวละครแสงมืดจะใช้อยู่ที่ สี่ เศษนะแล้วทีนี้พารากอนเนี่ยมันก็จะมีพารากอนสองพารากอนสามและพารากอนสี่นะฮะทุกคนเศษในการอัพแต่ละขั้นก็คือตามนี้เลยเนาะพารากอนสอง สี่สิบห้านะครับสามก็หกสิบแปด สี่ก็หกสิบแปดนะส่วนตัวละครคลาส S เนี่ยพารากอนสองอยู่ที่ หก ชิ้นนะครับสามกับสี่อยู่ที่ เก้า ชิ้นเนาะและก็ตัวละครแสงมืดพารากอนสองจะอยู่ที่ สี่ ชิ้นพารากอนสามและสี่จะอยู่ที่ หก ชิ้นนั่นเองนะนั่นหมายความว่าณปัจจุบันนี้การยกระดับที่สูงที่สุดในเกมนี้เนี่ยจะอยู่ที่พารากอนสี่นั่นเองนะแต่ว่าระดับพารากอนพวกนี้ให้มันเป็นเรื่องของสุลต่านไปนะให้เขาสาดเงินแข่งกันไปนะครับทุกคนแต่ว่าเราที่เล่นเป็นสายฟรีสายเติมน้อยนะครับผมหรือเติมกลางๆเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปนึกภาพถึงพวกนี้เลยนะครับให้มันเป็นแบบว่าระดับขั้นของเทพเจ้าเขาเล่นกันนะต่อไปข้อที่ สิบหกนะครับสำหรับตัวละครแสงมืดเนี่ยนอกจากเพื่อนๆจะได้จากตู้กาชาแสงมืดแล้วเนาะเพื่อนๆก็สามารถใช้เหรียญกิล สามหมื่น เหรียญมาแลกได้นะครับทุกคนซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะได้ฟรีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันยังมีอีกหนึ่งช่องทางที่ทุกคนจะได้ตัวแสงมืดฟรีกันอยู่นะครับผมนั่นก็คือการที่เพื่อนๆดันด่าน AFK เนี่ยขึ้นมาถึงด่านที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มั้งนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะยังไม่ชัวร์นะว่าใช่ด่านนี้หรือเปล่าแต่มันจะอยู่สักประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าๆนั่นแหละพอดันขึ้นมาถึงแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้กล่องเลือกตัวละครแสงมืดมาหนึ่งตัวนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะทุกตัวเลยที่เป็นแสงมืดนะครับอยากได้ตัวไหนก็คือจิ้มได้เลยนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางนะที่เพื่อนๆจะได้ตัวแสงมืดมาใช้งานกันแบบฟรีๆนะครับต่อไปข้อที่ สิบเจ็ด การตั้งทีมป้องกันในโหมด PVP เนี่ยแผนที่ที่ยอดนิยมมากที่สุดในเซิร์ฟ Global นะครับผมก็จะเป็นแผนที่ Arena สาม ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เลยนะอันนี้คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะชอบใช้กันที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าแผนที่นี้เนี่ยมันจะสามารถป้องกันการสลับตัวจากตัวละครธาตุมืดอย่างไลเนียได้นะถ้าเพื่อนๆไปตั้งทีมป้องกันเป็นแผนที่อื่นนะครับแล้วไปเจอทีมที่เขามีไลเนียเนี่ยบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะทุกคนเพราะว่าไลเนียเนี่ยเขาจะสามารถสลับตัวละครของฝั่งตรงข้ามมาอยู่ที่ฝั่งของตัวเองได้เนาะซึ่งถ้าเพื่อนๆมีตัว sup เก่งๆนะครับที่เราต้องพึ่ง sup ตัวนั้นดีๆเนี่ยถ้าถูกไลเนียสลับมาเมื่อไหร่แล้ว sup ตัวนั้นโดนยิงตายนะครับก็คือเราแทบจะแพ้ไปแล้วครึ่งก้าวนะครับทุกคนฉะนั้นส่วนใหญ่เขาก็เลยจะนิยมตั้งเป็นแผนนี้กันนะเพราะว่าถ้าเราเอาไลเนียมาวางเนี่ยไม่ว่าจะวางเป็นตำแหน่งไหนนะครับทุกคนคือมันแทบจะไม่สามารถสลับตัวละครกันได้เลยนะถ้าเป็นตัว sup ที่ผมวางไว้ฝั่งเนี้ยเนี่ยไม่ว่าเราจะเอาไลเนียมาวางไว้ตรงไหนมันก็ไม่สามารถสลับได้นะครับดังนั้นในแผนที่นี้มันก็เลยเป็นแผนที่ที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสในการชนะให้เราได้เยอะมากๆนะแต่มันก็ไม่ได้การันตีนะทุกคนว่าเราจะชนะเสมอไปเนาะมันก็อยู่ที่ทีมการวางตัวละครนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะหลายๆปัจจัยนะครับผมแต่แผนที่นี้มันแค่เพิ่มโอกาสในการชนะเพิ่มมากขึ้นแค่นั้นเองนะแล้วก็มันเป็นที่นิยมมากๆในเซิร์ฟ global นั่นเองนะครับต่อไปหลังจากข้อที่ สิบแปด เป็นต้นไปเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการเติมเงินแล้วนะครับผมแต่ว่าสายฟรีเนี่ยก็สามารถฟังเพื่อเป็นความรู้ได้นะ สำหรับข้อนี้นะครับผมก็คือเกี่ยวกับแพ็กเด้งพวกนี้นะครับซึ่งแพ็กเด้งเนี่ยเวลาที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยของรางวัลที่เราจะได้นะมันจะขึ้นอยู่กับระดับ วี ไอ พี ด้วยนะครับยิ่งเพื่อนๆระดับ วี ไอ พี สูงมากเท่าไหร่นะครับแพ็กที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยก็จะยิ่งได้เยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ว่าราคามันก็จะแพงขึ้นไปด้วยนะของเยอะราคาก็แพงตามนะครับแต่ว่าถ้าเราซื้อเข้าไปเนี่ยมันก็จะพัฒนา ไอ ดี ได้เร็วกว่าไงทุกคนฉะนั้นระดับ วี ไอ พี ตรงนี้ก็เลยแบบว่าค่อนข้างสำคัญนะสำหรับคนที่ต้องการแข่งขันแบบจริงจังนะครับแล้วก็มีตังเติมเนาะและข้อที่ สิบเก้านะครับก็จะยังเกี่ยวกับระบบ วี ไอ พี เหมือนเดิมนะก็คือว่า วี ไอ พี เนี่ยในแต่ละขั้นเราก็จะมีสิทธิประโยชน์แตกต่างกันไปเนาะยิ่ง วี ไอ พี สูงยิ่งได้สิทธิประโยชน์สูงนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับดัน เอ เอฟ เค เนาะเนี่ยอย่างเช่น วี ไอ พี เจ็ด อย่างเงี้ยในดัน เอ เอฟ เค นะครับผมเราก็จะมีเวลาที่แบบสามารถ เอ เอฟ เค ได้นานมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ของรางวัลที่จะได้จากดัน เอ เอฟ เค เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับทั้งทองทั้ง อี พี อะไรต่างๆนานานะเอาง่ายๆว่าคนที่มี วี ไอ พี เนี่ยยังไงก็จะเติบโตได้ไวกว่าคนที่ไม่เติมเลยสักบาทเดียวแน่นอนนะครับและทีนี้มันก็จะมีอยู่อีกหนึ่งความลับนะครับที่น้อยคนมากนะที่จะรู้ทางผู้พัฒนาเขาก็ไม่ได้มานั่งบอกนะครับทุกคนก็คือว่าถ้าเพื่อนๆเติมเกมแล้วก็สนับสนุนเกมเยอะมากๆนะครับจนขึ้นไปถึงระดับ วี ไอ พี สิบห้า ได้แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้สิทธิพิเศษในการพูดคุยนะครับกับคนที่เขาใกล้ชิดกับผู้พัฒนาเกมนะครับคือแบบว่าเขาอาจจะให้แอดไลน์แอด WeChat อะไรเงี้ยเพื่อพูดคุยได้นะครับผมและเพื่อนๆก็สามารถส่งเรื่องพวกนี้ไปให้กับทางผู้พัฒนาได้นะเอาง่ายๆว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนหลักของเกมอ่ะคุณก็มีสิทธิ์ที่จะคุยกับหลังบ้านนะครับแล้วก็เสนอเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้กับทางผู้พัฒนาเกมได้นั่นเองแต่ว่าเขาจะนำไปใช้ไหมเนี่ยมันก็อีกเรื่องนึงนะเราแค่มีสิทธิ์เสนอเรื่องเข้าไปมีสิทธิ์พูดคุยนะครับแต่ว่าเราไม่ได้มีอำนาจขนาดที่จะต้องไปสั่งให้เขาทำอะไรก็ได้นะครับแค่เป็นสิทธิพิเศษในส่วนนี้ให้เท่านั้นนะครับแล้วก็คนที่เป็น วี ไอ พี สิบห้า เนี่ยจะได้ของฟรีตามวาระพิเศษด้วยนะซึ่งจะการันตีนะครับว่าจะได้ของพวกนี้เนี่ยทุกเดือนเลยนะครับอย่างเช่นพวกตั๋วขาวนะครับหรือว่าตั๋วสุ่มในตู้มหากาพย์เนาะซึ่งพวกนี้เนี่ย วี ไอ พี สิบห้า เขาจะได้ฟรีๆแน่นอนในทุกๆเดือนนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่หลายๆคนน่าจะยังไม่ทราบกันนะครับเพราะว่าถ้าเติมไปไม่ถึงตรงนั้นเนี่ยก็น่าจะไม่มีคนออกมาบอกนะว่ามันมีสิทธิพิเศษอะไรแบบนี้ให้ด้วยนะครับซึ่งทุกเกมเลยของค่ายนี้นะครับผมเขาก็จะได้สิทธิพิเศษแบบนี้กันหมดเลยนะทีนี้พอเพื่อนๆฟังแบบนี้แล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปรู้สึกแย่กับเรื่องนี้นะครับว่าอีทำไมคนเหล่านี้เขาถึงได้สิทธิ์เยอะกว่าเราจังเลยนะครับเราเป็นสายฟรีอ่ะทำไมมันดูแบบแบ่งชนชั้นมันดูได้เปรียบมันดูโดนเอาเปรียบอะไรอย่างนี้นะครับผมคือเงินที่สุลต่านเติมเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นการสนับสนุนเกมให้เกมเนี่ยสามารถอยู่ต่อไปได้เนาะไม่ว่าจะเป็นการเรื่องเช่าเซิร์ฟเวอร์นะครับหรือว่านำไปเป็นทุนนะครับในการพัฒนาคอนเทนต์ต่างๆในอนาคตที่จะอัปเดตมาให้เราเล่นเนาะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขา วี ไอ พี เยอะๆก็เหมือนเสาหลักของเกมนี้ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะยิ่งเขาเติมเยอะเราก็จะยิ่งได้เล่นคอนเทนต์ใหม่ๆเยอะคือมันก็เป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่นทุกคนน่ะถ้าไม่มีคนเติมเลยนะครับเกมเขาก็ไม่มีงบไปพัฒนาเนาะเราก็อาจจะได้รับการดูแลไม่ดีนะครับหรือเกมเปิดไปไม่กี่ปีก็เจ๊งแล้วก็ปิดไปอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งถ้าเราอยากจะเล่นเกมนานๆเนาะได้เล่นคอนเทนต์ดีๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องนี้หรอกนะครับเราก็เล่นเกมให้มันสนุกก็พอเนาะไม่ต้องไปแข่งขันกับใครนะครับแข่งขันกับตัวเองหรือว่าเล่นกับเพื่อนเล่นเฉพาะคอนเทนต์ที่เราเล่นได้อะไรอย่างนี้นะครับในส่วนของคนที่เขาชอบเกมนี้จริงๆเขาอยากลงทุนกับเกมนี้นะครับผมอยากสนับสนุนเกมนี้เนี่ยก็ ให้เขาได้ในส่วนที่เขาควรจะได้รับนะครับเติมเยอะเขาก็ควรจะได้สิทธิพิเศษในส่วนนั้นไปนะครับทุกคนและข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ ยี่สิบ ก็จะเกี่ยวกับการรีซีซั่นของเกมนี้นะครับทุกคนหลายๆคนที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้อาจจะยังไม่ทราบนะว่าเกมนี้มันจะมีการรีซีซั่นด้วยนะครับถามว่ารีซีซั่นแล้วมันทำไมล่ะมันก็แค่เริ่มต้นซีซั่นใหม่เฉยๆหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับทุกคนเกมนี้เนี่ยเขาจะรีซีซั่นใหม่ในทุกๆสามเดือนนะซึ่งทุกครั้งที่รีซีซั่นเลเวลตัวละครที่เราอัพมาอุปกรณ์สวมใส่ที่เราฟาร์มมาได้ด่าน AFK ที่เราผ่านไปทุกอย่างเหล่านี้จะถูกรีกลับไปในจุดเริ่มต้นทั้งหมดนะครับก็คือทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเซิร์ฟ global หรือเซิร์ฟเอเชียของเราก็ตามและจะเป็นสุลต่านแค่ไหนก็ตามหรือสายฟรีทุกผู้ทุกคนนะครับจะถูกรีเซ็ตทั้งหมดและกลับไปเริ่มใหม่พร้อมๆกันทั้งหมดทุกคนนะครับผมแต่ว่าฟังแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจนะทุกคนมาฟังให้จบก่อนนะคือเกมเนี้ยมันจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นฤดูกาลเนาะฤดูกาลเนี่ยก็คือที่เราเล่นในเวอร์ชันแรกนะครับซึ่งในฤดูกาลแรกเนี่ยเราจะสามารถอัพเลเวลตัวละครได้สูงสุดอยู่ที่สองร้อยสี่สิบนะครับซึ่งไอ้สองร้อยสี่สิบตรงนี้เนี่ยคือจุดเริ่มต้นของเรานะก็คือถ้าเราเคลียร์เนื้อเรื่องหมดนะครับเล่นด่าน AFK ถึงนู่นนี่นั่นเนี่ยเราก็จะไปตันกันที่เลเวลสองร้อยสี่สิบนะแต่ทีนี้ถัดจากเลเวลสองร้อยสี่สิบขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นเลเวลของซีซั่นนะครับเลเวลสองร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองอะไรอย่างเงี้ยที่ผมได้บอกว่าเราต้องใช้ผงม่วงนี้ในการอัพเนาะมันจะเป็นทรัพยากรจากซีซั่นนั้นๆนะครับผมซึ่งไม่ว่าเพื่อนๆจะอัพขึ้นไปถึงเลเวลแปดร้อยเลเวลเก้าร้อยหรือเลเวลหนึ่งพันก็ตามพอรีซีซั่นใหม่เนี่ยมันก็จะถูกลบออกไปนะในส่วนของเลเวลซีซั่นหมายความว่าเลเวลตัวละครของเราเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาที่เลเวลสองสิบมาตรฐานของเราอยู่ดีนะครับก็คือเราจะได้เริ่มต้นกันทุกคนนะครับอยู่ที่เลเวลสองร้อยสี่สิบนั่นเองนะและในส่วนของการยกระดับตัวละครเนี่ยก็จะไม่ได้ถูกรีใหม่นะถ้าจะไปรีใหม่อันนั้นเนี่ยน่าจะโดนด่ากันเละเลยนะครับเพราะว่ามันก็หายากเนาะกว่าจะหาเพชรมาสุ่มได้แต่ละตัวละครนะครับทุกคนคือเรายกระดับตัวละครขึ้นไปได้ถึงแค่ไหนเนี่ยก็จะอยู่แค่นั้นตลอดไปนะครับไม่มีทางรีเนาะจะมีรีแค่เลเวลนะครับที่จะถูกรีกลับลงมาที่เลเวลสองร้อยสี่สิบนะในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยเราต้องหาใหม่ก็จริงแต่มันหาใหม่ไม่ยากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการปลดล็อกแผนที่ใหม่มาให้เราเล่นนะในแผนที่หลักของเราที่เราเล่นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเก็บหีบอะไรต่างๆนานาจะไม่ถูกรีเซ็ตนะแต่ว่าเขาจะเปิดเป็นแผนที่ใหม่ที่มันเป็นแผนที่ของซีซั่นนั้นๆเนี่ยเข้ามาแทนนะครับซึ่งเราก็จะได้ไปสำรวจแผนที่ใหม่เพิ่มเติมไปเปิดหีบเพิ่มเติมนะเพื่อไปหาทรัพยากรนะครับหรือว่าหาอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมาใส่กันใหม่นั่นเองอุปกรณ์มันก็อาจจะมีการเปลี่ยนใหม่ไปในแต่ละซีซั่นนะครับและก็ในส่วนของ Artifact เนี่ยพวกที่เป็น Artifact หลักจะไม่ได้ถูกรีเซ็ตนะแล้วก็จะยังเป็น Artifact Level สิบ พวกนี้อยู่เหมือนเดิมเนาะแต่ว่าพอเริ่มซีซั่นใหม่มันก็จะมี Artifact ใหม่มาให้เราอัพเพิ่มนะครับมันจะเป็น Artifact ของซีซั่นนั้นๆส่วนด่าน AFK นะครับถึงแม้ว่าเราจะได้ไปเริ่มใหม่เนี่ยแต่ว่ามันเป็นเรื่องดีนะทุกคนเพราะว่าตัวละครเริ่มต้นของเราเนี่ยมันก็จะเริ่มอยู่ที่สองร้อย สี่สิบ เนาะและก็การยกระดับตัวละครของเราเนี่ยมันก็ยังยังเป็นเท่าเดิมเนาะทำให้ถึงแม้ว่า AFK มันจะเริ่มใหม่ก็ตาม แต่ว่าเราก็จะฟาร์มกันได้ง่ายมากขึ้นแล้วนะครับและที่สำคัญเลยก็คือของรางวัลที่มัน reset ใหม่นะของ AFK เนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมด้วยพวกตั๋วกาชาพวกอะไรต่างๆ นานาใดๆก็ตามนะครับมันก็เป็นประโยชน์กับผู้เล่นทุกคนอยู่แล้วนะครับผมและก็มันสนุกด้วยเหมือนเราได้เริ่มต้นใหม่ในเวอร์ชันใหม่ในแผนที่ใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน และก็ในส่วนของ skill ตัวละครเนี่ยถ้าเราอัพไปแล้วก็ไม่ได้ถูกรีนะอัพแล้วอัพเลยนะครับแต่ว่าจะมี skill ประจำซีซั่นเนาะที่จะโผล่มาอีกช่องหนึ่งตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้ของเรายังไม่มีนะ แต่ว่าพออัพใหม่เนี่ยมันจะมี skill ประจำซีซั่นเพิ่มเข้ามาให้นะครับซึ่ง skill ประจำซีซั่นตรงนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนใหม่ในทุกๆซีซั่นเหมือนกัน แล้วมันก็จะมีความสำคัญอยู่ก็ตรงที่ว่าบางครั้งนะครับ skill ซีซั่นเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวละครที่ไม่เคยเป็น meta เลยนะครับกลับมาเป็น meta นะส่วนตัวละครที่เคยเป็น meta อยู่ตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ meta ก็ได้นะครับผมนั่นหมายความว่าในดินแดนแห่งความฝันเนี่ยพอมี skill ประจำซีซั่นใหม่ บางตัวละครอาจจะไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับเขาอาจจะมีการเปลี่ยน meta ใหม่เพิ่มเข้ามาก็ได้เนาะดังนั้นนะครับเรื่องพวกนี้เราก็ต้องเตรียมตัวกันไว้ด้วยนะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะครับทุกคนถึงแม้ว่าบางตัวเขาจะมีความโดดเด่นเพิ่มเข้ามาเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วตัวหลักๆเนี่ยก็ยังจะได้ใช้อยู่เหมือนเดิมนะในเซิร์ฟ global เนี่ยอย่างโอดี้หรือว่าสโมกี้อย่างเงี้ยแม้ว่าจะเปลี่ยนซีซั่นใหม่นะครับเขาก็ยังเป็น meta อยู่ดีนะครับแค่จะมีตัวละครใหม่เป็น meta เพิ่มเข้ามาอย่างเช่นเทอร์มาเซียอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็แค่ต้องรู้ไว้ก่อนแต่ว่าไม่ต้องไปตกใจอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็หลังจากรีซีซั่นเขาจะมีของรางวัลให้สำหรับการรีเซ็ตด่านพวกนี้ด้วยนะครับโดยเขาจะอิงจากจำนวนด่านหรือว่าจำนวนเลเวลที่เราไปได้ไกลนะครับทุกคนยิ่งใครอัพเลเวลไปได้ไกลหรือเล่นด่าน AFK ไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ยของรางวัลก็จะยิ่งเยอะตามไปด้วยนะ แต่ว่าเขายังไม่ได้บอกนะครับว่าจะให้ของรางวัลเป็นอะไรบ้างเขาแค่บอกว่าเดี๋ยวจะมีของรางวัลให้ตามผลงานที่เราทำได้เนาะฉะนั้นก่อนที่จะจบซีซั่นนะครับเพื่อนๆก็พยายามดันไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้นะพอเริ่มซีซั่นใหม่เราจะได้เอาของรางวัลมาปั้น ไอ ดี ของเราให้มันเติบโตได้ไวมากขึ้นนะครับโอเค และนี่คือ ยี่สิบ เรื่องน่ารู้นะครับที่ตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับผมผมก็หวังว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะ เพื่อนๆก็ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะแล้วก็เอาไว้เตรียมตัวกันได้นะ แต่ว่าไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับเกมขนาดนั้นนะครับขอแค่เล่นเกมให้สนุกก็พอนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ